เพราะด้วยความที่เขาพูดมาโดยตลอดว่าเขารักเราเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เรามากกว่านะวันนี้มันเข้าประกวดคนอื่น
อ่ะโดนเราโดนทำหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรจะถามค่ะแต่ว่าแค่อยากจะบอกไว้เฉยๆว่าคนเราทำผิดได้ยอมรับได้กล้าที่จะพูดความจริงทั้งหมดนะคะปรับปรุงตัวแล้วก็เดินต่อไปเป็นคนที่ดีขึ้นและวีนารู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้พอมันเกิดในที่ที่เป็นแสงมากๆในที่ที่ทุกคนรับรู้เนี่ยเราไม่ควรที่จะไป ด่าเขารุมด่าเขาหรืออะไรเงี้ยเราควรที่จะเข้าใจโอเคเขาออกมารับผิดแล้วก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่เขาอยากจะคืนเงินวีนาก็ให้เขาทำเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เขาเรียกว่าลงทัณฑ์หรือว่าด่าใครเพราะคนทุกคนทำผิดพลาดได้วีนาเองก็เคยทำผิดพลาดมาก่อนแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
แสดงว่าเราเลือกที่จะให้อภัยเขามากกว่า
ก็ให้อภัยค่ะแต่ถามว่าเจ็บปวดไหมเจ็บปวดถามว่าร่วมงานกันอีกได้ไหม
แล้วถ้าใน part ของเงินที่เราได้ไม่ครบเราจะมีการดำเนินทางด้านกฎหมายหรือเอกสารหรือว่ายังไง
คิดว่าจะไม่ได้ดำเนินงานทางดำเนินการทางด้านกฎหมายเพราะว่าเขาเองก็แจ้งมาแล้วว่าเขาพยายามจะหาเงินคืนให้เร็วที่สุดวีนาเองก็บอกเขาไปว่าโอเคไม่เป็นไรในเมื่อเขาออกมารับสารภาพแล้ว ก็ ค่อยคืนเท่าที่มีแล้วกันมีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนไม่เป็นไร
จำนวนเยอะไหมลูก
มันก็300,000 กว่าบาท
300,000
อย่างพอมันเดินทางมาถึงวันนี้เรามองย้อนกลับไปไหมว่าเขารักเราจริงไหมหรือเขารักเพราะอะไรยังไงมันมีคำถาม
เกิดคำถาม
ค่ะ
ตัวเองในหัวไหม
วีนาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นคำตอบอยู่แล้วล่ะค่ะวีนาไม่อยากจะตอบสิ่งที่ขาด
หลังจากนี้ไปมันความไว้ใจคนอื่นที่จะเข้าหาเรามันยังไงมันมีความระแวงเกิดขึ้นไหมหรือว่า
มันต้องคิดยังไงให้มากขึ้นไหม
มันก็บอกตรงๆว่าวีนาก็ต้องเป็นคนที่ สร้างกรอบมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ยอมให้คนก้าวข้ามกรอบนั้นมาได้แล้วก็การที่จะร่วมงานกับใครในอนาคตเนี่ยวีนาก็ต้อง make sure ว่า ทุกอย่างรายละเอียดที่เกิดขึ้นทุกบาททุกสตางค์วีนาก็จะต้องเห็นรายละเอียดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปล่อยผ่านละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเหนื่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ Road to มานะคะ
ใช่
กี่วันแล้วเนี่ย60วัน
เออ2 เดือน
98เหตุการณ์จริงๆพรุ่งนี้99เหตุการณ์
พร้อมไหมพร้อมรับมือหรือเปล่า
ดราม่า ก็พร้อมรับมือนะคะเพราะว่าวีนามองว่าโลกเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยคนก็เปลี่ยนไปมันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอนาคตเยอะแยะมากมายแหละและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเรื่องนี้สอนวีนาว่ากาลเวลามันจะพิสูจน์คนจริงๆคนเป็นยังไงเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเราจะได้เห็นกันว่าเขาเป็นแบบที่เขาพูดจริงๆไหม
วีนาจริงๆเราคิดไหมว่าถ้าสมมติว่าสระบุรีเราไม่ success เราจะไปจังหวัดไหนต่อ
อุ๊ยสระบุรีไม่ success หรอคะ
มีในหัวไหมมีแผนไหม
หรือว่าจังหวัดที่เป็นเกาะ
เออ
ล้อเล่นไม่ค่ะคิดว่าต้องได้ที่สระบุรีเท่านั้นเลยค่ะเพราะว่า
โอ้ จะเอาที่นี่
พยายามเต็มที่แล้วก็อยากที่จะให้ผลงานออกมาดีมากที่สุดแล้วก็คาดหวังแค่ที่นี่ที่เดียวถ้าไม่ได้แล้วค่อยมาว่า
รวมถึงคานส์ด้วยหรือเปล่า
อุ๊ยคานส์ก็ต้องมาจากการโหวตนะคะ
เออ
โหวตให้วีนาด้วยนะคะจะได้ไปคานส์นะคะคือก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและอยากจะทำให้สำเร็จเพราะว่าจะได้ไปในฐานะทูตการท่องเที่ยวของสระบุรีด้วยก็เป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้วีนาด้วย
เออ ประกาศคืนนี้นะคานใช่ค่ะ
ไปคืนนี้เหรอคะ ตายละ
ประกาศวันนี้ล่ะลูก
แม่แม่โหวตยังคะ โหวตให้ลูกสาวยังคะ
จะไปไหมล่ะ
จะไปสิคะคุณแม่คะ ตัดชุดแล้วนะจองตัดชุดแล้วนะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณวีนาค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถ่ายรูปอินเสิร์ตถ่ายรูป ต่อไปเป็นฟ้าใสนะจ๊ะสุดท้ายละ
นี่นะขอบคุณนะ
วีนากล้องนี้นะคะฝั่งนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง
วีนา
วีนาถอยหลังครับ
ค่ะ
กล้องพี่นะลูกโอเค